สรุปผลการดำเนินงานของกศน.อำเภอกลุ่มโซนภูผาแดง โดยสรุปผลงานเด่นในภาพรวมของกศน.อำเภอกลุ่มโซนภูผาแดง ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมการนิเทศติดตามผลการดำเนินงานของกศน.อำเภอกลุ่มโซนภูผาแดงในช่วงไตรมาสที่ สาม และ สี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดือนกรกฎาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นำโดยท่านผอ.พัชรินทร์ จานโพ ประธานกลุ่มโซนภูผาแดง พร้อมทั้งคณะกรรมการนิเทศ ประกอบด้วย ผู้บริหาร กศน.อำเภอ และคณะครูฝ่ายนิเทศทั้ง ห้า อำเภอ โดยได้ลงพื้นที่นิเทศติดตามผลการดำเนินงาน กศน. ห้า ดี พรีเมียม พร้อมทั้งติดตามผลการดำเนินงานการจัดกิจกรรมต่างๆของกศน.โดยการนิเทศในครั้งนี้ คณะกรรมการนิเทศได้ให้ข้อเสนอแนะ เพื่อให้บุคลากรแต่ละอำเภอนำไปพัฒนาต่อไป สอง กิจกรรมโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้าน ดิจิตอลไลบรารี สู่เมืองนักอ่าน กศน.กลุ่มโซนภูผาแดง สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมโรงแรมอินพวา อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น โดยการจัดโครงการในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้บุคลากร กศน.อำเภอกลุ่มโซนภูผาแดงทั้ง ห้า อำเภอ ได้ดำเนินการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อสร้างระบบการบริการให้บริการห้องสมุดประชาชน และห้องสมุดกศน.ตำบลให้เป็น Digital Library จัดทำนวัตกรรมสื่อการอ่าน เป็นการยกระดับคุณภาพการจัดกิจกรรม ส่งเสริมการอ่าน และเพิ่มโอกาสการเรียนรู้ให้กับประชาชนได้เรียนรู้ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ และมีนวัตกรรมที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น สาม กิจกรรม โครงการอบรมพัฒนาวิทยากรผู้สอนวิชาชีพ กศน.อำเภอกลุ่มโซนภูผาแดง ซึ่งประกอบด้วย อำเภอชนบท อำเภอบ้านไผ่ อำเภอโคกโพชัย อำเภอมัญจาคีรี และอำเภอเปือยน้อย โดยได้จัดโครงการวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น โดยการจัดโครงการในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อมุ่งจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาการงานและอาชีพให้กับวิทยากรและครูประจำตำบล โดยมุ่งเน้นให้วิทยากรผู้เข้าอบรมนำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาการจัดการศึกษาต่อเนื่องของสถานศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพ และประโยชน์แก่ชุมชน ในการนำไปพัฒนาอาชีพหรือเพิ่มพูนรายได้ ทั้งให้มีการพัฒนาหลักสูตรและวิธีการที่หลากหลายและทันสมัย สามารถให้บริการได้อย่างทั่วถึง ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านผอ.สุพิน เปี่ยมชาโต ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านไผ่ เป็นวิทยากรให้ความรู้ตลอดโครงการครับ และนี่คือสรุปผลงานเด่นในภาพรวมของ กศน.อำเภอกลุ่มโซนภูผาแดง ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอบคุณครับ